จุดเริ่มต้นความรักเคนหน่อย ยังจำโมเมนต์นั้นได้ไม่ลืมยอมรับหลงเสน่ห์กันตั้งแต่ครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีสำหรับหนุ่มเคนธีรเดชที่ก้าวเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เคนเริ่มทำงานละครโดยรับบทรองในเรื่องซุปเปอร์ลูกทุ่งช่องเก้า จากนั้นจึงได้รับบทพระเอกเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในละครเรื่องราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ในบทไกรสอนแสงอนันต์ทางช่องเจ็ด จนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้นได้แสดงในภาพยนตร์เรื่องโกซิกโกหกกะล่อนปลิ้นปล้อนตอแหล ซึ่งออกฉายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนกระทั่งเคนได้ย้ายเข้ามาเริ่มเป็นนักแสดงเลือดใหม่ช่องสาม โดยแสดงในละครบู๊สุดแนวขวัญใจวัยโจ๋กันในขณะนั้น เรื่องฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่มาทำงานกับช่องสาม จากนั้นเคนได้รับบทเด่นในละครอยู่มาอีกสองเรื่อง จนทำให้เจ้าตัวมีผลงานละครตามมาอีกมากมายค่ะ ทางด้านชีวิตส่วนตัวเคนได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับสาวหน่อยบุษกรนางเอกสาวคนดัง ปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังมีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องคุณน้องจุน มาเติมความสุขให้กับครอบครัวค่ะ ล่าสุดหน่อยเคนได้เปิดใจเรื่องราวความรักในรายการดังถึงจุดเริ่มต้นของความรักจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักน่ารักไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ